สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวพ่อวานครับวันนี้ครับ เป็นงัวโคมแม่ลูกเด้อครับ เด้อลูกเป็นลูกเพศเมียตัวที่สองครับ ลูกเป็นลูกของช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ประมาณวัย3 เดือนครับใครสนใจครับพี่น้องครับ ความสูงแม่ก็อยู่ที่130บวกครับตัวนี้ครับพ่อวานเปิดไว้29,000ครับ 29,000งัวหูงัวเชื่องนาเลี้ยงสุดๆ29,000วันนั้นนั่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 นทำทาสีขึ้นแล้วบ่จักครับพี่น้องครับ ลูกโคมเลื่อยครับ29,000เป็นลูกช็อกโกแลตเด้อลูกสาวเพิ่นครับ ลูกช็อกโกแลตครับงัวหูดีจับได้บายได้ ลูบก็ได้ครับ ส่งฟรีให้กับ200โลคือเก่าครับพ่อวานครับใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยงครับ เอาไปใส่หญ้าใส่ยูแล้วครับช่วงนี้ครับ เอาไปกินเฟื่องข้าวไหม้ครับ เฟื่องข้าวดอครับคุณแม่ครับ แม่หนังหนาดีโครงสร้างโพนดี ให้ลูกดีอีกต่างหากสีแดงเข้มเลยลูก29,000เท่านั้นสนใจโทรหาพ่อวานเลยครับพิกัดบ้านหนองแสงเด้ออำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับงัวเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมครับพ่อวานมาฝากมื้อนี้ครับ เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ เล็บบ่เป๋เล็บบ่ยาวเล็บบ่ชี้กันครับพ่อวานเก่างัวอยู่ยอกยอกอยู่ครับพุ่นนะก็แม่นหูครับงัวเพิ่นจัดงัวมาแต่ละโตนี่หู้หู้ทุกโตพุ่นนะหน้าตาหนาดีโครงสร้างใหญ่ดีครับเจ้าเก่าเด้อพ่อวานเปิดไว้ครับ พี่น้องทางไกลทางไกลเห็นคลิปนี้ครับ โทรหาพ่อวานเด้อครับ เด้องัวเพิ่นเป็นตะเลี้ยงอยู่เด้ครับโอนโพนดี บือลึงย่านดี เชื่องดีครับ แข้งขาถ้าโทกกะพ่อวานประกันให้เด้อ15มื้อครับ เอาไปแล้วงัวขาทกกะโทรหาพ่อวานได้ครับพ่อวานเพิ่นก็สิเปลี่ยนคืนให้ครับรูปบ่ว่ากันครับ ถ้าขาทกก็คือเอาคืนครับภายใน15วันเด้อพี่น้องพ่อวานรับประกันขาให้ครับโอ้ยลูกช็อกโกแลตครับมักแต่สีเพิ่นนะครับ แดงเข้มครับ แดงเข้มๆครับ ลูกสาวช็อกโกแลตครับ ลูกสีเข้มก็แม่เด้อพี่น้องทายอาจสิบ่ชัดปานใดมันย้อนแสงแหน่จักเป็นจั่งใดล่ะครับ